สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากธนัญชานิสูตรกันนะครับ เปิดเรื่องมานี่ก็น่าสนใจเลย คือเป็นความกังวลที่พระสารีบุตรท่านมีต่อพราหมณ์คนหนึ่ง ชื่อธนัญชานิ ซึ่งเขาก็เป็นที่รู้กันว่าใช้ชีวิตแบบประมาทนะครับ คือขาดสติ แถมยังมีพฤติกรรมที่เหมือนเบียดเบียนคนอื่น โดยอ้างอำนาจเจ้านาย หรือคนใหญ่คนโต
ค่ะ แล้วสถานการณ์มันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ คือภรรยาคนเดิมของเขาที่เป็นคนมีศรัทธาเนี่ยเสียชีวิตไป แล้วก็ได้ภรรยาใหม่มาแทน ซึ่งคนนี้กลับไม่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยเลย
ครับผม เรื่องราวมันเริ่มต้นจริง ๆ ตอนที่พระสารีบุตรท่านกลับจากจาริกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านกลับจากทักขินาคีรีชนบท มาที่ราชคฤห์แล้วก็ได้พบกับธนัญชานิพราหมณ์นี่แหละค่ะ แล้วจุดสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ บทสนทนาระหว่างท่านทั้งสอง เกี่ยวกับข้ออ้างอะค่ะ ข้ออ้างในการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมเพื่อจะเลี้ยงดูคนอื่น
อ๋อครับ เทียบกับการเลือกทางที่ถูกที่ควรทางที่ชอบธรรม
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
ซึ่งเหตุผลของธนัญชานี้ที่ว่ามีภาระเยอะแยะเนี่ยฟังดูก็น่าเห็นใจอยู่นะครับ เขาอ้างว่าต้องดูแลเยอะมาก ทั้งพ่อแม่ ลูกเมีย ทาสคนใช้
ค่ะค่ะ ไหนจะเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องแขกที่มาเยี่ยมทำบุญให้คนที่เสียไปแล้ว บวงสรวงเทวดาอีก ทำงานราชการอีก แล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
โหเยอะจริง ๆ ครับ เขาเลยบอกว่าเนี่ยแหละทำให้เขาประมาทไม่ได้ คือต้องทำทุกอย่างเพื่อให้รอด
ใช่ค่ะ เป็นแรงกดดันที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเข้าใจได้นะในสังคมปัจจุบัน แต่ว่าพระสารีบุตรท่านมองต่างออกไปค่ะ ท่านไม่ได้ปฏิเสธว่าหน้าที่ไม่มีจริงนะ แต่ท่านตั้งคำถามกลับไปแบบตรงจุดมากๆเลย
ท่านถามว่ายังไงนะครับ
ท่านถามประมาณว่า สมมุตินะ ถ้าคนเราทำไม่ดีทำสิ่งที่ไม่ชอบทำโดยอ้างว่าทำเพื่อพ่อแม่ เพื่อลูกเมีย เพื่อคนอื่นๆทั้งหมดเนี่ย พอถึงเวลาผลกรรมมันตามมาทัน ถูกนายนิรยาบาลหรือผู้คุมในนรกลากตัวไปลงโทษ
ครับ
คำถามคือ คนเหล่านั้นหรือเหตุผลที่เราอ้างเนี่ย จะมาช่วยเราได้ไหม จะมาหยุดยั้งผลกรรมนั้นได้หรือเปล่า
โอ้โห อันนี้คือเฉียบมากเลยนะครับ คือไม่ว่าเราจะอ้างเหตุผลอะไรสวยหรูแค่ไหน สุดท้ายแล้วกรรมมันเป็นเรื่องส่วนตัวจริง ๆ ไม่มีใครมารับแทนได้
ใช่เลยค่ะ ซึ่งธนัญชรนี้เองพอโดนถามแบบนี้ เขาก็ตอบตามตรงนะคะ เขาก็ยอมรับว่าไม่ได้เลย ช่วยไม่ได้เลย ถึงจะร้องห่มร้องไห้คร่ำครวญแค่ไหน
ครับ
นายนิรยาบาลก็จะโยนลงนรกอยู่ดี ไม่มีใครหรือเหตุผลอะไรมาขวางผลของกรรมได้เลย
อืม
พระสารีบุตรก็เลยสรุปให้เห็นชัดๆ ไปเลยค่ะว่า การประพฤติชอบธรรม การทำดีนะคะ มันย่อมประเสริฐกว่าการทำไม่ดี การประพฤติไม่ชอบธรรมเสมอ
ไม่ว่าจะมีข้ออ้างอะไรก็ตาม
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าข้ออ้างคืออะไร และที่สำคัญคือ ท่านชี้ทางสว่างด้วยนะ ท่านบอกว่ามันต้องมีทางอื่นสิ มีการงานอื่นที่มันสุจริต ที่ทำแล้วก็ยังสามารถดูแลรับผิดชอบคนเหล่านั้นได้ โดยต้องไปทำชั่ว
ครับผม เข้าใจเลยครับ แต่เรื่องมันก็มีจุดพลิกผันอีกใช่ไหมครับ ตอนที่ธนัญชานิป่วยหนัก
ใช่ค่ะ อยู่ๆเขาก็ล้มป่วยหนักมาก ถึงขั้นต้องส่งคนไปนิมนต์พระสารีบุตรมาเยี่ยมเลย
แล้วเขาก็บรรยายความทุกข์ทรมานให้ฟังแบบเห็นภาพมากเลย เหมือนมีคนเอาเหล็กแหลมมาทิ่มหัว เอาเชือกมารัดหัวแน่น
ค่ะ หรือเอามีดมาคว้านท้อง หรือเหมือนถูกจับไปย่างบนหลุมถ่านร้อนๆ อะไรแบบนั้นเลยค่ะ เป็นความทุกข์ที่รุนแรงมาก
ๆ โห ฟังแล้วทรมานแทนเลยครับ
ความเจ็บปวดตรงนี้แหละค่ะ ที่มันกลายเป็นโอกาสให้พระสารีบุตรท่านได้ชี้ทาง ท่านก็เลยค่อยๆนำความคิดของธนัญชานิ ให้พิจารณาภพภูมิที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จากภพที่ต่ำกว่ามนุษย์ เช่นนรก เดรัจฉาน เปรต ขึ้นมาเป็นมนุษย์ แล้วก็สูงขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นต่าง
จาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ยามา ดุสิต นิมมานรดี ปรนิมิตวสวัตดี ไล่ไปเรื่อย
ๆ ใช่ค่ะ จนไปถึงชั้นพรหมโลก ซึ่งเป็นภพภูมิที่ละเอียดประณีตกว่าสวรรค์ขึ้นไปอีก
ๆ แล้วเหมือนธนัญชานี้ก็แสดงความสนใจในพรหมโลกขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ เพราะท่านเห็นว่าจิตของพราหมณ์น้อมไปทางพรหมโลก พระสารีบุตรก็ไม่รอช้า ท่านก็สอนทางเพื่อความเป็นสหายกับพรหมให้เลย
ซึ่งก็คือหลักพรหมวิหารสี่นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ท่านสอนให้แผ่ธรรมสี่ประการนี้ออกไปให้กว้างขวาง ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ คือฝึกจิตให้มีคุณสมบัติเหมือนพรหม ซึ่งนี่แหละคือเหตุปัจจัยโดยตรงที่จะนำไปสู่พรหมโลกได้หลังเสียชีวิต
แล้วธนัญชานีก็ตั้งใจฟัง แล้วก็น้อมจิตตาม
ค่ะ แล้วหลังจากพระสารีบุตรกลับไปไม่นาน ธนัญชานีก็เสียชีวิต แล้วก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกจริง ๆ ตามที่ตั้งใจไว้
ครับ แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้น เพราะเหมือนพระพุทธเจ้าทรงมีข้อสังเกตเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ คือภายหลังเมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ พระองค์ก็ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย รวมถึงพระสารีบุตรด้วย ประมาณว่าการที่พระสารีบุตรช่วยให้ธนัญชานีไปถึงพรหมโลกได้เนี่ย ก็ดีแล้วนะ แต่ว่าพรหมโลกนั้นเป็นเพียงสุคติเบื้องต้น ทั้งที่จริงแล้วธนัญชานีอาจจะมีศักยภาพที่จะบรรลุธรรมที่สูงกว่านั้นได้อีก
อ๋อ ครับ ซึ่งพระสารีบุตรท่านก็ชี้แจงไปตามจริงใช่ไหมครับ
ค่ะ ท่านก็ทูลไปว่าที่ท่านสอนเรื่องพรหมโลก เพราะท่านเล็งเห็นแล้วว่า ณเวลานั้นนะคะจิตของพราหมณ์เขาน้อมไปทางนั้นจริง ๆ ท่านก็เลยแนะนำธรรมะที่มันสอดคล้องเหมาะสมกับความโน้มเอียง แล้วก็ความพร้อมของเขาในตอนนั้น
เรื่องนี้ให้ข้อคิดสำคัญหลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องความรับผิดชอบต่อกรรมเนี่ยแหละ ชัดเจนมากว่าเป็นเรื่องส่วนตัวจริง
ใช่ค่ะ อ้างใครไม่ได้เลย แล้วก็อย่างที่สองคือ คุณค่าของการเลือกทำสิ่งที่ถูกที่ควร การประพฤติชอบธรรม แม้จะมีภาระแรงกดดันแค่ไหนก็ตาม
ๆ ครับ และอย่างสุดท้ายที่เห็นได้ชัดคือ พลังของการชี้นำจิตใจในวาระสุดท้าย อย่างพรหมวิหารสี่ที่ช่วยนำทางไปสู่สุคติได้
ค่ะ เป็นพลังของธรรมะที่ถูกนำมาใช้ได้ถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ
มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจนะครับ คือการที่พระสารีบุตรเลือกสอนธรรมะให้พอดีกับระดับของธนัญชานิในตอนนั้น มันทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า เวลาที่เราจะแนะนำหรือช่วยเหลือใครเนี่ย การเข้าใจว่าเขาอยู่ตรงไหน แล้วปรับให้เหมาะกับเขา มันอาจจะสำคัญกว่าการที่เราพยายามจะให้สิ่งที่ดีที่สุดในความคิดของเราเสมอไปหรือเปล่า
มอบสิ่งที่ดีเลิศสุดตามทฤษฎีกับการเข้าใจแล้วก็ตอบสนองต่อความพร้อมจริง ๆ ของผู้รับอย่างเหมาะสมได้ยังไง